ราชการให้แก่ผู้ครบเกษียณอายุราชการ พิธีอำลาชีวิตการรับราชการแก่ผู้ครบเกษียณอายุราชการประจำปีงบประมาณ หกเจ็ด ในเขตพื้นที่สัตหีบวันสี่นาย รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม นาย ผู้ร่วมในการพัฒนากรมแพทย์ทหารเรือให้มีความเข้มแข็งที่มอบของที่ระลึกและกล่าวและกรุณากล่าวสดุดีแก่ผู้ครบกับ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามสามครั้งครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม ครั้งครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม สามครั้งครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามสองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามสองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวที่ภาพครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม สามครั้งครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวบันทึกภาพครับหนึ่งสองเดี๋ยวบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม สองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม สามครั้งครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามสามครั้งครับหนึ่งสองสามสองสามครั้งครับหนึ่งสองสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม ครั้งครับหนึ่งสองสาม สองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งเดี๋ยวบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสาม
ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ
เรียนเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือ คงเป็นเพียงการอำลาตามวาระ เฉพาะการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ซึ่งที่อาจหลีกเลี่ยงได้เท่านั้น ส่วนความประทับใจ ความรัก ความผูกพัน ยังคงอยู่กับกรมแพทย์ทหารเรือตลอดไป ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พวกเรามุ่งมั่นทุ่มเทแรงกายแรงใจและสติปัญญา ในการปฏิบัติในหน้าที่ที่รับผิดชอบอย่างสุดความสามารถกรุณาแจ้งให้ทราบ ณ โอกาสทหารเรือ และเพื่อราชการกรมแพทย์
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ ผู้อำนวยการ เกียรติยศและชื่อเสียงให้แก่กรมแพทย์ทหารเรือ นับเป็นเกียรติประวัติที่น่าภาคภูมิใจ สมควรได้รับการยกย่องให้เป็นบุให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่ายิ่งของกรมแพทย์ทหารเรือท่านเคารพนับถือ ตลอดจนดวงพระวิญญาณหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบาทพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนิดนึงนะครับในการที่จะต้องขอกล่าวขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกท่าน นะครับทั้งกองทัพเรือสามารถผ่านพ้นสถานการณ์โควิดขึ้นไปได้น้ำท่วมก็มีนะครับ ก็
หนึ่งสองสามครั้งครับครับหนึ่งสองสาม สองสามครั้งครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม